Paccerā cariyā honti guṇuttarānusāsakā. ข้าขอประนดน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในกาลปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ข้าและประเทศไทยเทอญ Paññā vuḍḍhī karete te tiṇṇo vā te namāmihaṃ. เนื่องในวาระชาตกาลของท่านอาจารย์ รองศาสตราจารย์ ดร. ประพันธ์ ศุภสร ผู้อำนวยการหลักสูตรพุทธศาสตรดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา ภาคเสาร์อาทิตย์ ปูชนียบุคคลที่สำคัญในบวรพระพุทธศาสนา อาจารย์ผู้เป็นกัลยาณมิตร ที่มีกัลยาณจิตต่อศิษย์ตลอดมา ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล จงโปรดดลบันดาลประทานพรให้ ท่านอาจารย์ รองศาสตราจารย์ ดร. ประพันธ์ ศุภสร จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ สมมโนรสมุ่งมา่ปรารถนา ทุกประการเทอญ วันนี้เป็น วโรกาสที่สำคัญ ก็คือเป็นวาระชาตกาล วันคล้ายวันชาตกาลของ อาจารย์ ที่ผมเคารพนับถือมากท่านหนึ่ง ก็คือท่าน รองศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์ ศุภษร คือ อาจารย์ประพันธ์เนี่ยท่านเป็น อาจารย์ที่ผมรู้จักตั้งแต่สมัยผม เรียนอยู่ระดับปริญญาตรีนะ เพราะว่าท่านทำงานที่บัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในตำแหน่งอาจารย์ประจำตั้งแต่ยุคนั้น คือตอนที่ผมเรียนระดับปริญญาตรีเนี่ยผมก็มีความปรารถนาที่ว่า ผมอยากจะเรียนปริญญาโทนะ ผมอยากจะเรียนปริญญาโทที่บัณฑิตวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ทีนี้การที่ผมเนี่ย ได้เข้ามาเรียนในบัณฑิตวิทยาลัยเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะอาจารย์ประพันธ์ เป็นเพราะอาจารย์ประพันธ์ในการศึกษาในระดับบัณฑิตวิทยาลัย เพราะว่าท่านก็ให้คำแนะนำให้คำชี้แนะร่วมกับท่านอาจารย์รังสีสุทน ซึ่งตอนนี้อาจารย์รังสีสุทนก็ อาจจะอายุมากแล้วก็เลยอาจจะไม่ได้เข้ามาที่บัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย คืออาจารย์ประพันธ์เนี่ยท่านถือว่าเป็น ครูบาอาจารย์ที่ผมบูชาท่านหนึ่งคนหนึ่งเลยนะในมหาจุฬาเพราะว่าท่านเป็น อาจารย์ที่มีความเป็นกัลยาณจิตมีกัลยาณมิตรมาก ท่านคอยสั่งสอนแนะนำในสิ่งที่คือเป็นสิ่งที่ตรงนะครับเป็นสิ่งที่ตรงแล้วก็มีความปรารถนาให้นิสิตดีทุกคน ตั้งแต่ตอนผมเรียนอยู่ระดับปริญญาโทเนี่ยท่านสอนวิชาพระพุทธศาสนาเถรวาท ท่านสอน วิชาพระพุทธศาสนาเถรวาท ตอนนั้นท่านถามผมเกี่ยวกับ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาผมก็เรียนในระดับปริญญาตรีมาผมก็ตอบได้ ท่านก็ให้รางวัลผมเนี่ย เป็นวิทยานิพนธ์ของท่าน ซึ่งตอนนี้ก็ต้องขออภัยด้วยที่ย้ายบ้านแล้วน้ำท่วมซึ่งวิทยานิพนธ์เล่มนั้นเนี่ยหายไป วิทยานิพนธ์เล่มนั้นเนี่ยในขณะนั้นเนี่ยท่านเป็นพระ มีชื่อว่าพระมหาประพันธ์ปริปุณโณ เป็นพระมหาประพันธ์ปริปุณโณซึ่งผมก็ได้อ่านประโยค7นะครับเรื่องธรรม7ประโยคก็ผมได้อ่าน วิทยานิพนธ์ของท่านเนี่ยผมก็ค่อนข้างปิติยินดีที่ วิทยานิพนธ์ของท่านเนี่ยเป็นวิทยานิพนธ์ที่เกี่ยวข้องกับในด้านพระพุทธศาสนาแล้วก็เป็นการเขียน เอกสารในด้านวิจัยที่ มีความ เขาเรียกว่าอะไร มีความ มีมาตรฐานหรือว่ามีความที่ สามารถที่จะนำมาพัฒนาในยุคปัจจุบันได้ คือวิทยานิพนธ์ที่ท่านให้ผมเนี่ยมันมีอยู่2เล่ม เล่มแรกเนี่ยก็คือเป็นเล่มของท่านก็คือเป็นเล่มของ พระมหาประพันธ์ปริปุณโณ เล่มที่2เนี่ยเป็นเรื่องของสื่อของท่านพระมหาบูรณชาตเมโท ผมก็ได้ วิทยานิพนธ์2เล่มนี้มาใช้เป็นแบบแผนในการ เรียนรู้ในระดับบัณฑิตศึกษาที่คณะพุทธที่บัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเมื่อปี 2549 เมื่อปี 2549 คือการศึกษาที่บัณฑิตวิทยาลัยในตอนช่วงนั้นเนี่ย ก็มีท่านอาจารย์ อธิการบดีในยุคปัจจุบันนะครับอธิการบดีในยุคปัจจุบันก็คือท่าน พระ ศาสตราจารย์ดร.พระราชปริยัติกวี พระมหาสมจิตสัมมาปัญโย ปริญญาธรรม9ประโยคศาสตราจารย์ดร.ในยุคปัจจุบันซึ่งในขณะนั้นเนี่ยท่านเป็นคณบดีบัณฑิตวิไล เป็นคณบดีบัณฑิตวิไลซึ่งการสอนในระดับบัณฑิตวิไลในยุคนั้นเนี่ย หลักพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ได้นำเอาศาสตร์สมัยใหม่หรือว่าที่เกี่ยวข้องกับ ในด้านการศึกษาในเชิงบูรณาการระหว่างศาสตร์สมัยใหม่ คือตอนนั้นเนี่ย ผมเรียนอยู่รุ่น19นะผมเรียนอยู่รุ่น19ที่วัดมหาธาตุ รุ่น19เนี่ยก็จะเป็นรุ่นเดียวกับหลายๆท่านที่ตอนนี้เป็นอาจารย์อยู่นครสวรรค์บ้างหรือว่าหลายๆท่านที่ไปเป็นอาจารย์อยู่วัดไร่ขิงบ้างอะไรเงี้ยอย่างพี่ เอาไม่ใช่ นั่นพี่เจนนี่ก็รุ่น18นะรุ่น18ผมรุ่น19ทีนี้ <coughs> การสอนของ อาจารย์ประพันธ์เนี่ยท่านก็ แนะนำในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ พระพุทธศาสนา และในขณะเดียวกันท่านก็นำเอา วิธีการสอนที่มีความรู้สึกว่าไม่เหมือนใครซึ่งผมก็เคยได้รับฟังคำสอนที่ท่านสอนไว้ ตอนช่วงที่ผมเรียนอยู่ท่านก็ มีการสอนลักษณะสอนเป็นกัลยาณสร้างมีกัลยาณมิตรและมีกัลยาณจิต ในการสอนทุกครั้ง ท่านพยายามสร้างแนวคิด วิธีการแล้วก็กระบวนการที่นำไปสู่แนวทางในการพัฒนาตนในด้านพระพุทธศาสนาโดยการอาศัยหลักพระพุทธศาสนาเถรวาท หลักพุทธศาสนาเถรวาทซึ่งบางทีผมก็มีความไม่เข้าใจในด้านพุทธศาสนาเถรวาทเพราะว่าคือเรียนปริญญาตรีเนี่ยผมเรียนในด้านอภิธรรมแต่ผมจะไม่เข้าใจในด้านพุทธศาสนามาก ผมก็เข้าไปปรึกษาท่านทุกครั้งไปปรึกษาท่านกับพระอาจารย์มหาดนัยพัฒน์ธรรมพีรปัญโยสมัยนั้น <coughs> ที่ห้อง305ชั้น3ของวัดมหาธาตุไปปรึกษาท่าน ทีนี้ก็ ท่านให้ ทำรายงานเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่าพระพุทธศาสนาเถรวาทท่านให้ทำรายงานเรื่องหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าพระพุทธศาสนาเถรวาท ผมก็ด้วยความที่ไม่รู้วิธีการทำรายงานนะ ไม่รู้ว่าวิธีการทำวิจัยไม่รู้การทำรายงานคืออะไรคือจับวางก๊อปวางอย่างเดียวตอนนั้น คือมีความรู้สึกว่าผมค่อนข้างขำตัวเอง ค่อนข้างขำตัวเองมากตอนนั้นว่าผมก็จับวางนะ ทีนี้ผมส่งท่านไป รายงานฉบับนั้นพระพุทธศาสนาเถรวาทเนี่ยตอนนี้อยู่ที่นู่นอยู่ที่ปราจีนบุรียังเก็บอยู่เล่มนี้ยังมีอยู่ ท่านเขียนกลับมาว่า แนวการวิเคราะห์เนี่ย ของผู้วิจัยเนี่ยของเจมส์เนี่ยอยู่ที่ไหน แนวการวิเคราะห์เนี่ยหรือแนวการวิเคราะห์หรือว่าเนื้อหาในการวิเคราะห์เนี่ยของเจมส์อยู่ที่ไหน ให้เป็นการเขียนวิเคราะห์ดีกว่าจะรวบรวมข้อมูล ดีกว่าจะรวบรวมข้อมูลท่านเขียนมาประมาณนี้ผมยังจำได้แม่นติดอยู่ในหัวสมองเนี่ย มันก็เลยเป็นแนวทางที่ทำให้ผมเนี่ยได้นำมาคิดเนี่ยว่า คือ <coughs> การสอนพระพุทธศาสนาเนี่ย เราไม่ได้เหมือนเป็นการรวบรวมข้อมูลอย่างเดียว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการสอนพระพุทธศาสนาหรือว่าการศึกษาพุทธศาสนาเนี่ยเราต้องอาศัยการวิเคราะห์ด้วย การวิเคราะห์จากไหนก็คือการวิเคราะห์จากผู้วิจัย การวิเคราะห์จากผู้เรียนหรือว่าการวิเคราะห์จากแนวทางในการศึกษาต่อว่าเรื่องนี้จะต้องเป็นไปแบบไหนเรื่องนี้จะต้องเป็นไปแบบไหนเรื่องนี้จะต้องเป็นไปแบบไหน แล้วอาจารย์ประพันธ์ท่านก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ย มีความสนใจในการศึกษาต่อใน มหาจุฬาเป็นคนหลักๆเลยตอนนั้นเป็นคนหลักๆเลยที่ทำให้ผมศึกษาต่อในมหาจุฬา ทีนี้พอหลังจากที่ผมจบการศึกษาระดับปริญญาโทนะครับ ผมก็วางแผนว่าอยากจะเรียนภาษาคือตอนแรกเนี่ยผมอยากเรียนภาษาที่ อินเดียที่อินเดียทีนี้พระอาจารย์โชท่านแนะนำว่าเราเรียนที่มหาจุฬาก่อนแล้วก็เรียนปริญญาโทที่มหาจุฬาเพราะผมจบปริญญาโทแล้ว ผมจบปริญญาโทเรียบร้อยแล้ว ผมก็ทำยังไงผมก็มีความคิดว่าคงจะต้องไปวางแผนไปเรียนภาษาอังกฤษที่อินเดีย ทีนี้ผมก็ไปที่ปูเน่ ก่อนที่ผมจะไปเนี่ยผมทำงานที่ห้องพักรับรองพระภิกษุสามเณรสายภายในประเทศสุวรรณภูมิ ที่สนามบินสุวรรณภูมิเสร็จแล้วผมไปปูเน่ ทีนี้พอกลับมา <coughs> ผมก็วางแผนว่าผมจะต้องเรียนพุทธศาสนาแหละ กลับมา คือกลับมาด้วยความที่มันเป็น เกิดภัยพิบัติมหาอุทกภัยเมื่อปี53หรือ54ทีนี้ผมกลับมาผมก็วางแผนว่าจะต้อง มาศึกษาพระพุทธศาสนาแล้วก็มาเจอ <laughs> อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ตรงเพชรสมศรีพี่มะเหมียว ซึ่งผมก็รู้จักท่านตั้งแต่ตอนผมเล่น Facebook ผมก็รู้จักท่านและในขณะเดียวกันก็คือว่าผม ก็พยายามที่จะศึกษาว่าเอ๊ะผมจะเรียน เอกพระพุทธศาสนาได้ยังไงเนื่องจากว่า ผมเรียนจบเอกที่คณะสังคมนี่คือเรียนจบแล้วนะไม่ใช่ตอนนั้นยังไม่เรียน ก็จะเรียนได้ยังไงปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยบัณฑิตวิไลเนี่ยครับปรับปรุงหลักสูตร เมื่อตอนปี 2555 บัณฑิตวิไลเนี่ยปรับปรุงหลักสูตรปริญญาเอกมีแค่หลักสูตรปริญญาโทตอนนั้น ผมก็เลยค่อนข้าง คือไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่เขาก็บอกว่าต้องรอปีหน้าเขาบอกว่าต้องรอปีหน้านะคือบัณฑิตวิไลเนี่ยตอนนั้นปรับปรุงหลักสูตรในระดับ ปริญญาเอกหรือดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาพระพุทธศาสนาเนี่ย ปรับปรุงหลักสูตรอยู่เหตุที่ผมรู้เรื่องนี้เพราะว่าผมเข้ามาหาท่านสันติพระมหาสันติธีรภัทโท อันนี้คือเล่าให้ฟังเลยนะแล้วก็เล่าให้ฟังเลยเพราะว่าทำไมผมถึงมาเรียน ที่ภาควิชาพุทธศาสนาภาคภาษา พระพุทธศาสนาภาคเสาร์อาทิตย์ ก็เพราะส่วนหนึ่งคือมาจากอาจารย์ประพันธ์ เพราะส่วนหนึ่งมาจากอาจารย์ประพันธ์แล้วก็ผมมีแนวทางที่จะมาศึกษาต่อเพื่อให้จบพระพุทธศาสนาด้วย ทีนี้คือผมเข้ามาที่ บัณฑิตวิไลเนี่ยผมก็มาเจอท่านพระมหาสันติมาเจอท่านคณบดีแล้วเจออาจารย์ประพันธ์อาจารย์ประพันธ์บอกว่าเจมส์ยินดีต้อนรับนะแต่ว่าคือตอนเนี้ยคือชนยุทธยินดีต้อนรับท่านไม่เรียกผมว่าเจมส์นะท่านเรียกผมว่าชนยุทธ จริงๆอ่ะ ชนยุทธยินดีต้อนรับนะตอนนี้ทางบัณฑิตเนี่ยเขายังปรับปรุงหลักสูตรอยู่ก็เลยเดี๋ยวอาจจะต้องรอสักพักหนึ่ง คือถ้าผมรอไปถึงปี59ตอนนั้นผมมาปี59ปี55ปี55ปี55พูดผิดปี55เนี่ยผมก็ต้องรอถึงปี60ปี61มันเสียเวลา ทีนี้ก็เขาคิดว่า เอ๊ะทำยังไงดีถึงจะได้เรียนปริญญาเอกผมก็เลยไปดูว่า มีการเรียนอะไรที่ไหนบ้างอะไรบอกปรากฏว่าไปเจอที่คณะสังคมศาสตร์ ที่คณะสังคมศาสตร์ผมก็เลยมีความ คิดว่าไม่น่าเสียเวลาก็เลยเข้าไปเรียนที่คณะสังคมศาสตร์ ไปเรียนสังคมศาสตร์จนจบปริญญาเอกจนจบดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์เอกการบริหารทรัพยากรบุคคล ก็ศึกจบมา เสร็จแล้วผมก็วางแผนต่อว่าถ้าเรียนจบเอกที่คณะสังคมแล้วเนี่ย ผมก็ไปดูตามวิทยาเขตต่างๆเป็นวิทยาลัยสงฆ์ต่างๆว่าเราสามารถที่จะเป็นครูบาอาจารย์ได้ไหมอะไรอย่างนี้ก็ไปที่นครสวรรค์ ไปที่นครสวรรค์ นครสวรรค์บอกว่าตอนนี้ครูบาอาจารย์ด้านพุทธศาสนาเนี่ยมีมากแล้วแต่ว่าครูบาอาจารย์ในด้านสังคมศาสตร์เนี่ยมีด็อกเตอร์มาสอนได้แต่ว่าด็อกเตอร์เนี่ยจบโทกับเอกกันคนละสาย จบโทกับเอกกันคนละสายเพราะนั้นการศึกษาเนี่ยจึงไม่ได้ก็คือว่าเดี๋ยวสกอ.เขาตรวจแล้วมันจะมีปัญหา ผมก็เลยวางแผนว่าผมคงจะต้องตั้งหน้าตั้งตาเรียนจบเอกพุทธอีกหนึ่งใบ เรียนจบเอกพุทธอีกหนึ่งใบทีนี้การศึกษาเอกเนี่ยการศึกษาเอกเนี่ยการศึกษาภาคเสาร์อาทิตย์เนี่ย ตอนช่วงนั้นเนี่ยผมทำงานวิจัยที่สถาบันวิจัยพุทธศาสตร์บ้างหรือว่าก็คณะครุศาสตร์บ้างแล้วก็ครูบาอาจารย์ก็เรียกผมไปช่วยบ้างที่คณะพุทธอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยช่วงวันธรรมดาเนี่ยไม่ค่อยมีเวลา ก็เลยเห็นว่าภาควิชา พระพุทธศาสนาเนี่ยหรือว่าบัณฑิตวิไลเนี่ยได้เปิดการสอนในระดับดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาพระพุทธศาสนา คือพอดีผมเจออาจารย์ตรงเพชรข้างล่าง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ตรงเพชรข้างล่าง ผมก็บอกอาจารย์ครับ ทางบัณฑิตวิไลเนี่ยมีเปิดเรียนบ้างไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยถามท่านท่านก็บอกว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ตรงเพชรพี่มะเหมียวบอกว่า อ๋อดร.เจมส์พอดี มีหลักสูตรของอาจารย์ประพันธ์อยู่ที่เปิดด้วย ผมได้ยินชื่อนี้ผมรีบมาสมัครเลย เชื่อไหม ผมพูดตรงๆเลยนะถ้าเป็นชื่ออื่นเนี่ยผมอาจจะคิดก่อน ถ้าเป็นชื่ออื่นนะผมอาจจะคิดก่อนแต่ผมได้ยินชื่อว่าอาจารย์ประพันธ์เป็นประธานหลักสูตรเนี่ย ผมมาสมัครเลย ผมขึ้นมาข้างบนที่ชั้น3ขึ้นมาข้างบนที่ชั้น3เจอพี่สังวรเจอพี่อุดม เจอพี่เอกอุดมเจอพี่สังวรเจอพี่ วิทยา เจอพี่วิทยา ก็บอกว่า เขาถามว่าเอาด็อกเตอร์มาทำไม ผมบอกว่าผมสมัครเรียนครับ เขาบอกเอ้าด็อกเตอร์จะเรียนอีกทำไมเพราะด็อกเตอร์จบเอกไปแล้วเนี่ยทำไมไม่ไปทำอย่างอื่นไม่ไปทำวิจัยไม่ไปทำอะไรอย่างนี้ผมบอกว่าผมเรียนจบเอกก็จริงอะนะแต่ว่าคือผมเรียนจบโทพุทธศาสนาเนี่ยผมเป็นลูกหม้อผมก็อยากจะเรียนจบเอกพุทธศาสนาด้วย คือคำพูดเนี้ย <coughs> เป็นคำพูดหนึ่งที่ผมคิดว่า มันเป็นปณิธานอะ มันเป็นปณิธานที่ว่าพอผมเรียนพุทธแล้วอะพอผมเรียนพุทธแล้วครูบาอาจารย์สอนสั่งผมตั้งแต่ตอนปริญญาโทนะ มันก็เลยเป็นปณิธานหลักที่ทำให้ผมเนี่ยทำอย่างไรถึงจะต้องกลับมาเรียนพุทธอีกรอบหนึ่ง ก็เลย มีอยู่ครั้งหนึ่งผมเจอท่านอาจารย์ผอ.หลักสูตรสันติศึกษาท่านพระมหาหันษาธรรมหาโส รองศาสตราจารย์ดร.ในลิฟต์ <coughs> ท่านทราบว่าผมเรียนที่ท่านทราบว่าผมเรียนที่คณะสังคมศาสตร์ ท่านทราบว่าผมเรียนที่คณะสังคมศาสตร์ ท่านก็เลยถามผมในลิฟต์ว่าอุบาสก อาจารย์พระอาจารย์มหาหันษาท่านพระอาจารย์มหาหันษาท่านก็ถามว่าอุบาสกทำไมไปเปลี่ยนแนวอย่างนั้นน่ะ ว่างั้นน่ะ <coughs> ท่านก็บอกว่าทำไมอุบาสกไปเปลี่ยนแนวอย่างนั้นล่ะไปเจอท่านรองศาสตราจารย์ดร.พระมหาหรรษาธรรมหาโส ประธานหลักสูตรสันติศึกษาที่นั่น ทีนี้ผมก็บอกอาจารย์ว่าอาจารย์ครับพอดีตอนช่วงนั้นเขาปิดรับสมัครไปก่อนเมื่อปี55เมื่อปี55เขาปิดรับสมัครไปก่อนทีนี้ผมก็เลยรับสมัครไม่ทันกลับมาเรียนนะกลับมาเรียนนะกลับมาเรียนพุทธด้านเรากลับมาเรียนพุทธด้านเราอ้าวพอท่านพูดอย่างนั้นผมก็ <laughs> ต้องคิดว่าผมเรียนจบสังคมศาสตร์แล้วเนี่ยผมจะหาแนวทางอะไรที่สามารถนำเอาแนวทางในด้านสังคมศาสตร์เนี่ยมาศึกษาในด้านพุทธได้บ้าง ก็เลยมา <coughs> สมัครเรียนเป็นรุ่นที่ เป็นรุ่นที่6นะครับเป็นรุ่นที่6ที่บัณฑิตวิไล มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพุทธศาสนาภาคเสาร์อาทิตย์เป็นรุ่นที่6ทีนี้ก็ มาเจออาจารย์ประพันธ์ ท่านก็บอกว่ายินดีต้อนรับนะเจฟชนะยุทธนะยินดีต้อนรับนะมาเรียนด้วยกันจะได้ช่วยเหลือกันจะได้พัฒนาพระพุทธศาสนาต่อไปในอนาคต ก็เจอท่านผมก็ใจชื้นขึ้นมาเพราะว่า คือการศึกษาพระพุทธศาสนาเนี่ย หรือว่าการศึกษาในด้านใดก็ตามถ้าหากว่าเราขาดครูบาอาจารย์หรือว่าถ้าเราขาด บุคลากรที่มีความเป็นกัลยาณมิตรที่มีกัลยาณจิตเนี่ย มันจะไม่สามารถสร้างแนวทางในการบรรลุผล ในบวรพระพุทธศาสนาได้ เหมือนกันในลักษณะที่ว่าถ้าสาวกไม่เจอพระพุทธเจ้า ก็จะไม่สามารถที่จะสร้างแนวทางในการบรรลุธรรม หรือว่าสร้างแนวทางในการบรรลุผลที่เป็นไปในทิศทางพระพุทธศาสนาได้ผมก็มาเจออาจารย์ประพันธ์ อาจารย์ประพันธ์ท่านก็ <coughs> บอกว่า ชนะยุทธงานวิจัยนะชนะยุทธเอาของ คณะสังคมที่จบไว้อะจะได้รีบๆจบๆทำให้มันจบๆไป แล้วก็ทำให้มันจบๆไปแล้วก็จะได้มาช่วยกันจะช่วยมาช่วยทำจะได้มาช่วยเรื่องงานวิจัยพุทธศาสนาบ้างจะช่วยมาช่วยด้านนิสิตบ้างจะได้มาช่วยอะไรท่านพูดแบบนี้ผม คือเหมือนกับว่าท่านวางแผนไว้ ว่าในอนาคตเนี่ยเป็นยังไง ท่านวางแผนไว้ว่าจะต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้ <coughs> ทีนี้ <coughs> ผมก็ เข้ามาเรียน อาจารย์พันธ์มาสอนแล้วท่านก็บอกว่าชนะยุทธเรียนจบพุทธศาสนาเถรวาทมาแล้วเนี่ย พุทธศาสนามหายานเนี่ย ชนะยุทธไม่ต้องมาเรียนก็ได้นะเพราะว่า ทางบัณฑิตวิไลเขา มีนโยบายว่าถ้าใครเรียนจบมาแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องมาเรียน ผมก็บอกว่าผมต้องเข้ามาเรียน <laughs> เพราะว่าผมจะได้พบเพื่อนๆด้วยจะมาซิทอินด้วยแล้วก็มาอยู่ในห้องเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยก็เลยมีความปรารถนาที่เข้ามาเรียนแล้วท่านก็สอน พอท่านสอน ผมก็ ด้วยความที่ว่า <coughs> เคยเป็นนิสิตมาก่อนหรืออะไรพวกนี้บางทีมันก็ มีความ คุ้นเคย <laughs> มีความคุ้นเคยว่าได้มานั่งเรียนในห้องหรือว่าได้มานั่งเรียนกับคือความอบอุ่นมันมีนะความอบอุ่นมันมีในภาควิชาที่ท่านสอน ทีนี้ก็ผมก็พยายามมานั่งเรียน แล้วก็ท่านก็แนะนำอะไรแล้วเสร็จแล้วผมก็มาคุยกับท่านมาปรึกษาท่านเรื่องงานวิจัย มาปรึกษาท่านเรื่องงานวิจัยต่างๆ ท่านก็อยู่ให้ผมปรึกษาตลอด ทีนี้ตอนที่ขิงเข้ามา แทนน้องบีขิงเข้ามาแทนน้องบี ท่านก็อยู่ตอนช่วงที่ผมเรียนจบคาบแล้วแต่ท่านก็อยู่ ผมก็บอกว่าขิงเดี๋ยวพี่เจมไป หาท่านอาจารย์ประพันธ์หน่อยนะจะปรึกษาเรื่องงานท่าน จริงๆตอนนั้นท่านกำลังจะกลับแล้วเนื่องจากว่าท่านเดี๋ยวท่านจะต้องไปเล่นกีฬา ท่านก็ยังนั่งอยู่ข้างในอ้าวชนยุทธมีอะไรผมก็ปรึกษา อาจารย์ผมจะทำเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้อาจารย์ช่วยแนะนำผมหน่อยเดี๋ยวนั่นไว้ก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์จะดูให้เลยนะเสร็จแล้วอาจารย์ท่านก็ดูให้เสร็จแล้วก็ ส่งกลับมา เนี่ยครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยมีความ ยินดีที่ให้อาจารย์เป็น อาจารย์ที่สอนผมมาตั้งแต่ตอนสมัยเรียนปริญญาโทมาจนถึงปริญญาเอกซึ่ง ความมั่นคงในด้านความเป็นกัลยาณมิตรและความมั่นคงในความมีกัลยาณจิตของอาจารย์ไม่เปลี่ยน ถึงแม้ตอนที่ผมไป ปฏิบัติธรรมที่ มหาจุฬาสมนะ มหาจุฬาอาสมเนี่ยโดยส่วนใหญ่มหาจุฬาอาสมโดยส่วนใหญ่ที่ไปเนี่ยเขาก็จะให้ครูบาอาจารย์หรือให้ บุคคลที่เป็นเจ้าหน้าที่ไปนำศีล ไปนำศีลหรือว่าไปนำศีลไปนำขอศีลไปนำขอกรรมฐานหรือว่าไปนำทำพิธีกรรมทางด้านพระพุทธศาสนา คือจริงๆหน้าที่ตรงนั้นคือเป็นหน้าที่ของ อาจารย์ ดร.สมคิด อาจารย์ดร.สมคิดแต่ทีนี้ ผมก็ บอกว่าเดี๋ยวให้นิสิตมาแล้วกันนะอาจารย์ประพันธ์ก็เรียกผมมาเจมส์ชนะยุทธมาเดี๋ยวให้มาช่วยขอศีลหน่อยให้กับ เพื่อนๆนิสิตผมก็ออกไปข้างหน้า จึงมีภาพผมตอนช่วงที่ผมขอศีลกับพระอาจารย์พระมหาอุทัยพระเทโว จึงมีภาพตอนที่ผมขอศีลกับท่านพระอาจารย์พระมหาอุทัยพระเทโวกับพระอาจารย์พระมหาไพโรจน์กาณโก มันก็มีภาพที่ผมอยู่ทางด้านโน้นแล้วก็ผมก็เก็บภาพถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจารย์ประพันธ์ท่านก็ถามผมตลอดในขณะช่วงที่ปฏิบัติว่าเจมเป็นไงปฏิบัติเป็นยังไงบ้างดีไหมอะไรเงี้ยคือท่านแสดงความห่วงใยนิสิตไม่ใช่เฉพาะผมนะแต่ท่านห่วงใยนิสิตทุกคนครับ ท่านห่วงใยนิสิตทุกคนครับ ก็เลยทำให้ ผมค่อนข้างแน่ใจว่า ผมจะจบการศึกษาแน่เพราะว่าอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ที่มีความเสียสละ กำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาที่นำเอาไปสู่การที่จะสร้างสรรค์ผลงานทั้งของตนแล้วก็ของนิสิตด้วย คือการศึกษาพระพุทธศาสนาเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ย ถ้าหากว่านิสิตเนี่ยให้ความสำคัญ กับอาจารย์ที่ปรึกษาผมเนี่ยคือปัญหาตอนช่วงผมเรียนป.เอกที่คณะสังคมคือผมไม่เข้าหาที่ปรึกษาเลย คือผมไม่เข้าหาที่ปรึกษาเลยแต่ตอนนี้ผมมาอยู่ที่คณะพุทธที่ปรึกษาแทนที่ว่าผมจะเข้าหาที่ปรึกษาแต่ที่ปรึกษาเข้ามาหาผม เข้ามาถามผมว่าเป็นยังไงบ้างเข้ามานั่นคือท่านแสดงเป็นมีความเป็นกัลยาณมิตร ครูบาอาจารย์ที่มีความเป็นกัลยาณมิตรแล้วท่านแสดงความมีกัลยาณจิต ที่ทำให้ผม ค่อนข้างปิติยินดีว่า ครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพมาตั้งแต่สมัยตอนผมเรียนระดับมหาบัณฑิตที่ บัณฑิตวิไลที่วัดมหาธาตุเนี่ย กับในยุคปัจจุบันนะท่านเป็นผู้ใหญ่ในระดับ รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ท่านยังมีความมั่นคงเหมือนเดิม ท่านยังมีความมั่นคงเหมือนเดิมเพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็น บุคคลที่มีอำนาจหรือมียศถาบรรดาศักดิ์ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย การวางตัวของท่านการวางตัวเนี่ยจะมี อีกคนหนึ่งที่ผมเห็นนะอีกคนหนึ่งที่ผมเห็นก็คือท่านอาจารย์ชอศรีนอก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมชัยศรีนอกที่คณะครุศาสตร์ นั่นท่านก็ ไม่มีความเป็นไม่มีความถือตัวไม่มีความอะไรเงี้ยท่านยังเจอผมที่คณะครุศาสตร์ท่านก็ถามเอาชนะยุทธเป็นไงเอาชนะยุทธเป็นไงแล้วเนี่ย มีอยู่ครั้งหนึ่งผมก็ไปเจอท่านตอนนั้นที่ผมกำลังจะกลับบ้านจากที่ตอนนั้นผมอยู่ที่วัดมหาธาตุนะกำลังจะกลับบ้านเจออาจารย์ชอพอดีเจออาจารย์ชอกับอาจารย์ประพันธ์พอดีผมก็ไหว้มา บอกว่าชนะยุทธรีบเรียนให้จบนะจะได้มาช่วยกัน ตอนนั้นคือนานแล้วแต่ผมยังจำได้ แต่ผมยังจำได้ ทีนี้ก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เป็นวโรกาสสำคัญก็คือในวโรกาสชาตกาลของ รองศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์ศุภษรเนี่ยผมก็ ถือว่าเป็นนิสิต ของท่านตั้งแต่ตอนผมเรียน ระดับมหาบัณฑิตที่ บัณฑิตวิไลมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยรุ่น19นะครับ 4961055 496105138 6ที่วัดมหาธาตุก็เรียนห้อง307เรียนห้อง307 308 309ตอนช่วงนั้นนะยุคนั้นเมื่อปี49ถึงปี52แต่ว่าผมได้ยินกิตติศัพท์ท่านค่อนข้างนานแหละตั้งแต่ตอนผมเรียนปริญญาตรีเมื่อปี48ก็เลยค่อนข้างแน่ใจว่าอาจารย์เนี่ยเป็นกัลยาณชนเป็นกัลยาณชนที่ช่วยเหลือแนะนำสั่งสอนนิสิตเพื่อด้วยความหวังดี ด้วยความหวังดีจริงๆแล้วก็มีความหวังว่าให้นิสิต เนี่ย ได้มีการพัฒนาตนในด้าน พระพุทธศาสนาทั้งในด้านปริยัติปฏิบัติและปฏิเวท เพื่อให้มีความเป็นพุทธศาสนิกชนหรือเป็นพุทธบริษัทที่ดีในบวรพุทธศาสนาสืบต่อไป แล้วก็ท่านก็มีความสามารถในด้านการทำการวิจัยในด้านการทำเอกสารทางวิชาการในด้านการทำรายงานวิจัย จนแล้วท่านเป็นคนที่ถือเป็นพหูชน ท่านมีความเป็นพหูชน ถ้าถามอะไรท่านเนี่ยท่านจะทราบหมดในด้านพระพุทธศาสนา และท่านก็แนะนำในแก่นที่ค่อนข้างลึกแล้วมีความหวังที่จะให้นิสิตจบ ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของนิสิตบางท่านหรือว่าแต่ท่านก็เข้าไปนั่งฟัง ท่านก็เข้าไปนั่งฟัง ถึงแม้ว่าจะเป็นงานศิษย์เก่าเนี่ยจะเป็นงานศิษย์เก่าผมเข้าไปจอยด้วย หรือว่าเข้า ซูมวันงานศิษย์เก่าผมเข้าไปจอยด้วย ท่านก็เปิดโอกาสให้ผมพูดในฐานะที่เป็นนิสิต ท่านเป็นผู้ในการท่านก็เปิดโอกาสให้ผมพูดในฐานะที่เป็นนิสิตนั่นคือการแสดงกัลยาณจิตทุกเวลาครับ นั่นคือการแสดงกัลยาณจิตทุกเวลาครับ หรือแม้งานของท่านอาจารย์จำนงทองประเสริฐงานวันจำนงทองประเสริฐผมเข้าไปซูม ผมเข้าซูมไปด้วยแล้วก็ไปนั่น ท่านก็แสดงความชื่นชมยินดี ชื่นชมยินดีในสิ่งที่ผมทำก็ผมก็ทำโดยปกติ ซึ่งครูบาอาจารย์ทุกท่านก็เป็นปูชนียบุคคลทุกๆท่าน เป็นปูชนียบุคคลทุกท่านที่ให้ความรู้ความเข้าใจ แต่บางทีการวางตัวของผมก็อาจจะมีความแข็งกระด้างเกินไป ก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ในท้ายที่สุดนี้ผมก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล จงโปรดดลบันดาลให้ รองศาสตราจารย์ ดร.ประพันธ์ ศุภษร ผู้อำนวยการหลักสูตร พุทธศาสตรดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาพระพุทธศาสนา ภาคเสาร์อาทิตย์ ปูชนียบุคคลในบวรพุทธศาสนา อาจารย์ที่ปรึกษาที่มีกัลยาณจิตที่มีความเป็นกัลยาณมิตร และความมีกัลยาณจิตตลอดมา ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลจงดลบันดาลให้ท่าน มีความสุขมากๆ มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มีความปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปในธรรมประกอบด้วยกุศลก็ขอให้สิ่งนั้นสมพันธ์สำเร็จจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จ สมมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทอญสุขสันต์วันเกิดครับอาจารย์ครับ ผมดรเจมส์ดรธีรพัฒน์เทียนอยู่ครับ หรืออาจารย์เรียกชนยุทธปกติก็ได้ครับ เพราะว่าชื่อนี้ผมก็ถือว่าเป็นชื่อที่ มีความสำคัญในด้านพระพุทธศาสนา เพราะว่าชื่อนี้มีมานาน ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ